สวัสดีค่ะ ร้อนกันไหมล่ะคะซัมเมอร์นี้บอกเลยว่าปีนี้ประเทศไทยร้อนมาก มีวันที่แบบแตะ40 องศา ถามว่าร้อนแบบนี้ผิวไหวไหม <laughs> บอกเลยว่าไม่ไหวค่ะใส่ออกไปเดินข้างนอกแป๊บเดียวอะคือแสบแล้วอะก็เลยจะมาทำคลิปพูดถึงเรื่องการดูแลผิวจากการที่เราต้องโดนแสงแดดแบบนี้ว่ามันต้องปกป้องยังไง แล้วก็มีวิธีการฟื้นฟูยังไงนะคะ พูดถึงแดดสิ่งที่ทำอันตรายต่อผิวเรา นั่นก็คือรังสี UV ในแดดนะคะ เคยได้ยินกันไหมมี 2 อย่าง UVA แล้วก็ UVB อ่ะพอคุณเนาะ เอาตัวแรกก่อน UVB นะคะ UVB จำง่ายๆ B คือ burn burn ก็คือการที่ทำให้ผิวหนังเรารู้สึกแสบร้อนแล้วสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรคะไหม้แล้วก็ดำนั่นเอง ก็ใครก็ไม่อยากดำจริงไหมเราก็เลยไปกังวลแต่การป้องกันผิวจากการ burn หาอะไรที่ป้องกัน UVB ซึ่งสารที่ใส่มาในกันแดดที่จะช่วยป้องกันผิวจาก UVB นะคะ นั่นก็คือค่า SPF นั่นเอง หลายคนเลยพยายามเลือกผลิตภัณฑ์ที่ SPF มันสูงๆเนาะ แต่เดี๋ยวเซจะมาเมาให้ฟังว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มาถึงอีกตัวหนึ่ง UVA นะคะจำง่ายๆ A คือ aging aging ก็คือริ้วรอยนะคะ เป็นรังสีที่ทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยนั่นเอง ซึ่งถามทรายนะ UVA กับ UVB ตัวไหนน่ากลัวกว่า เตือนไว้เลยนะจ๊ะ UVA น่ากลัวกว่ามาก B เป็นแค่ burn นะคะ มันแค่ไหม้ดำ แต่เจ้า UVA นะคะทำให้เกิดริ้วรอยและสิ่งที่น่ากลัวคือมันทำให้เป็นมะเร็งผิวหนังได้ด้วย เนื่องจากรังสีนะคะ มันจะมีช่วงคลื่นที่ต่างกัน UVA คลื่นยาวที่สุด เป็นช่วงคลื่นที่ยาวกว่า UVB มากนะคะ ยิ่งช่วงคลื่นยาวเนี่ยหมายความว่ามันสามารถทะลุทะลวงลงไปผิวหนังได้ยิ่งลึกนะคะ ซึ่ง UVA ก็ไม่ได้มาตัวเดียวนะจ๊ะ มี 2 ตัว มี UVA 1 แล้วก็ UVA 2 นะคะ ซึ่ง UVA 1 อันเนี้ยอันตรายที่สุด เพราะว่าช่วงคลื่นมันยาวสุด มันสามารถลงไปทำลายผิวในชั้นหนังแท้ได้เลย ซึ่งในชั้นหนังแท้ของเรานะคะ มันจะมีคอลลาเจน มีอีลาสติน ซึ่งจะทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นดูเด้ง ดูเป็นผิวเด็กอยู่เสมอ แต่เจ้า UVA 1 ลงไปทำลายเจ้าพวกคอลลาเจนนี่แหละค่ะ เมื่อคอลลาเจนไม่มีอีลาสตินลดการยืดหยุ่นมันน้อยลง ผิวมันก็เลยย่น ก็เลยกลายเป็นริ้วรอยนั่นเอง เห็นไหมล่ะคะว่า UVA 1 มันน่ากลัวขนาดไหน ซึ่งเจ้า UVA นะคะ เราสามารถปกป้องด้วยสารกันแดดที่มีค่าที่เขียนว่า PA นั่นเอง PA เราจะมี1บวก2บวก3บวก ซึ่ง3บวกก็จะเป็นการที่ป้องกัน UVA ได้มากที่สุดนะคะ พอรู้ละมีรังสีอะไรและป้องกันด้วยอะไร เดี๋ยวทรายจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่จะมารีวิวให้ชมกันในคลิปนี้ค่ะ และสำหรับตัวช่วยในซัมเมอร์นี้ของทรายนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ NIVEA Extra Whitening Skin Therapy Serum SPF 33 PA บวกบวกบวกนะคะ ค่า PA ก็คือสามารถกันรังสี UVA ได้สูงสุดนั่นเองนะคะ โดยสารที่เขาใส่มาเพื่อปกป้องผิวจาก UVA นะคะ ก็คือตัว Avobenzone นะคะ จัดเป็นกลุ่ม Chemical Sunscreen นะคะ Chemical ก็คือทำหน้าที่เมื่อทาลงไปบนผิวหนังแล้วเนี่ย มันจะดูดซับรังสีไม่ให้ส่งผ่านลงไปลงผิวหนังชั้นล่างนะคะ ผิวจึงไม่ถูกทำร้ายจากรังสีนั่นเอง ซึ่งเจ้า Avobenzone เนี่ยเป็นสารที่สามารถกันรังสี UVA ได้เต็มช่วงคลื่นนะคะ ก็คือดีที่สุด แต่ข้อเสียของมันคือไม่ค่อยเสถียรนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ Nivea เขาก็เลยใส่สารเช่นพวกตัว octocrylene นะคะ เข้ามาเพื่อช่วยให้ตัว Avobenzone เสถียรขึ้นนั่นเอง ดังนั้นจึงสามารถกันรังสี UVA จนเขียนเป็น 3 บวกแบบนี้ได้นะคะ และการป้องกันรังสี UVB ด้วยค่ะ SPF 33 อันนี้ก็คือ มีการใส่สารของไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะ ซึ่งเป็น sunscreen ในกลุ่มที่เรียกว่า physical นะคะ ซึ่ง physical ทำหน้าที่เคลือบผิว แล้วก็เมื่อแสงส่องลงมาปุ๊บ มันก็จะสะท้อนรังสี UVA ออกไปนั่นเองนะคะ เขาจึงสามารถป้องกันผิวจากรังสีทั้ง UVA และ UVB ได้ นอกจากนี้เขายังมีวิตามินซีบริสุทธิ์ 95% นะคะ ซึ่งเจ้าวิตามินซีเนี่ยช่วยปลอบประโลมผิวที่ถูกทำร้ายจากแสงแดด เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และยังไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนทำให้ร่างกายเราสามารถสร้างคอลลาเจนได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ เมื่อคอลลาเจนมีมากขึ้น ผิวยืดหยุ่นมากขึ้น ก็จึงไปลดเลือนการเกิดริ้วรอยก่อนวัยนั่นเอง จึงเห็นได้ว่าเขาทำออกมาได้ครอบคลุมมาก แต่ตัวนี้เป็นสกินแคร์ในกลุ่ม body serum นะคะ ไม่ใช่กันแดด ไม่สามารถใช้แทนครีมกันแดดได้นะคะ ก็คือถ้าเป็นวิธีการใช้ในแบบทรายนะ ถ้าทรายอยู่บ้านทรายก็จะทาตัวเนี้ยเดี่ยวๆ ก็คือรู้แล้วว่าไม่ค่อยออกไปข้างนอก ทาตัวนี้เดี่ยวๆ ว่างก็จะหยิบมาทาซ้ำ แต่ถ้าทรายออกไปข้างนอก ต้องเจอแดดแรงๆ จ้าๆ จะไม่ทาสิ่งนี้อย่างเดียวนะคะ ทาเสร็จแล้วทากันแดดทับ ตัวนี้ไม่เนอะหนะ เดี๋ยวทรายจะให้ดูเนื้อนะคะ สามารถทาแล้วตามด้วยกันแดดได้แบบไม่หนึบผิว นี่ เนื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นสีขาว เกลี่ยนิดนึง แบบนี้ ถ้าใครเคยใช้สูตรเก่านะคะ สูตรเก่าเนี่ยจะเป็น SPF 25 PA 2บวกนะคะ สูตรเก่าก็คือจะมีค่าสารในการกันแดดน้อยกว่า สูตรเก่าเขาจะเหลวกว่า เห็นปะ มันจะดูหยดๆกว่า บอกเลยว่าสูตรเก่าจะให้ความเหมือนเป็นเนื้อเซรั่มมากกว่า คือเหลวกว่า นี่ เทียบ2สูตรนะคะ ถ้าใครชอบว่าแบบไม่เหนอะหนะจริงๆ แซก็บอกยอมรับนะว่าสูตรเก่าเนี่ยมันสบายผิวกว่าตรงที่มันลื่นเนี่ยค่ะ เห็นปะ เกลี่ยแล้วมันลื่นไปบนผิว แต่สูตรใหม่เวลาปาดไป มันจะให้ความรู้สึกในความเป็นครีมมากกว่า แต่ทรายจะชอบแบบนี้มากกว่า เพราะมันให้ความรู้สึกว่ามันเป็นกันแดดที่ปกป้องผิวได้ดีกว่า สารกันแดดที่ดีนะคะ มันอาจจะหนึบไปนิดนึงอะเพื่อที่ให้เกาะอยู่บนผิวเราได้นานที่สุดแต่มันจะกันแดดได้ดีกว่าจริงๆแต่จะเห็นว่านี่ เวลาเกลี่ยมันเกลี่ยง่ายเหมือนกันนะคะอาจจะดูเป็นเนื้อครีมสีขาวมากกว่าแต่พอเกลี่ยมันซึมผิวหมดและไม่ลอยไม่วอกไม่เป็นคราบนะคะ เนี่ยข้างเนี้ยทาสูตรเก่าข้างเนี้ยทาสูตรใหม่เห็นปะว่าเกลี่ยซึมได้ง่ายเหมือนกันเทคนิคของทรายก็คือจะเกลี่ยอยู่หน้าพัดลมหรือว่านั่งอยู่ในห้องแอร์ก็ทาไปมันก็จะแห้งแล้วซึมผิวไวแล้วก็เนี่ยค่ะไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเหนอะหนะบนผิวนะคะ ซึ่งพูดได้เลยว่าเราเป็นแฟนพันธุ์แท้นะจ๊ะหลอดนี้คือหลอดที่3แล้วนะคะใช้หมดไป1หลอดและนี่หลอดที่2อยู่ในสภาพนี้แล้ว ก็คือตัดใช้นะคะซึ่งจะเป็นคนใช้แบบเอาให้หมดจนหยดสุดท้ายอะ่ะก็คือพอบีบไม่ออกแล้วจะทำการใช้กรรไกรแชบแชบแชบตัดหลอดนะคะแล้วก็ควักออกมาใช้ซึ่งมันควักใช้ได้อีกเยอะเลยนะแต่ถ้าตัดหลอดแล้วบอกก่อนนะคะว่าใช้ทีเดียวก็พอเพราะว่ามันโดนอากาศแบบนี้แล้วอะสารอะไรพวกนี้ค่ะมันจะเสื่อมสภาพไปเพราะโดนแสงโดนอากาศนั่นเองจ้ะ สรุปนะคะสำหรับ NIVEA Extra Whitening Skin Therapy Serum SPF 33 PA +++ หลอดนี้นะคะขอจัดให้เป็นลูกรักเป็น must have item สำหรับซัมเมอร์นี้ไปเลยนะคะเพราะว่าสามารถปกป้องผิวได้ทั้ง UVA UVB รวมถึงมีวิตามิน C นะคะช่วยฟื้นฟูผิวจากการคล้ำเสียจากความไม่เรียบเนียนจากแสงแดดซึ่งเขาบอกว่าสามารถช่วยฟื้นฟูผิวได้ภายใน 14 วันนะคะแต่ว่าสำหรับทรายเนี่ยไม่เคยปล่อยให้มันคล้ำเสียแล้วมานั่งรักษานะคะการดูแลผิวของทรายคือการปกป้องผิวให้มีสุขภาพดีไปนานที่สุดไม่ใช่เป็นปัญหาแล้วมาหาตัวช่วยในการแก้นะคะป้องกันง่ายกว่าแก้ไขมากดังนั้นดูแลผิวทุกวันแนะทริควิธีใช้นิดนึงนะคะอย่างที่เล่าไปแล้วว่าออกแดดมากทาตัวนี้ตามกันแดดและอีกหนึ่งทริคที่จะช่วยฟื้นฟูให้ผิวกลับมาเป็นสภาพเดิมได้ไวที่สุดนะคะก็คือทาซ้ำระหว่างวันไม่ใช่ว่าทารอบเดียวจบเลิก ถ้าผิวช่วงไหนคล้ำทาซ้ำนะคะมันไม่ได้เหนอะทาซ้ำระหว่างวันได้และยังช่วยป้องกันผิวจากแสงแดดได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ โอเค ตัวนี้นะคะมี3ไซส์ ไซส์แรกนะคะจะเป็นหลอดเล็กกว่านี้ก็คือ 70 ml ราคา 80 บาท ตัวนี้คือไซส์กลางนะคะ 180 ml ราคา 180 บาท ส่วนไซส์ใหญ่เบิ่มของเขาจะเป็น 320 ml ราคา 275 เห็นไหมล่ะว่ายิ่งซื้อใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันจะยิ่งประหยัดลงนะคะ ดังนั้นถ้าขวดใหญ่เน้นว่าซื้อมาแล้วตั้งไว้บ้านทามันคุ้มกว่า แต่ถ้าจะพกไปข้างนอกก็ซื้อเป็นหลอดเล็กนะคะ หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมีขายทุกที่รับประกัน Nivea หาง่ายมาก ก็ขอขอบคุณ Nivea นะคะที่ส่งมาให้ หวังว่าคลิปนี้มีฮาบ้างมีขำขันกันบ้าง แต่ก็คงจะได้สาระประโยชน์ดีๆในการดูแลผิวสำหรับซัมเมอร์นี้กันนะคะจำไว้นะจ๊ะ อย่าปล่อยให้ผิวคล้ำเสียแล้วมาแก้ไขดูแลปกป้องผิวจากแสงแดดไว้ เพื่อสุขภาพผิวที่ดีกันค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย